ค่ะเมื่อวานนี้นะคะจากที่มีท่าน หลายๆท่านที่ช่วยสนับสนุนมานะคะนุกก็ได้ไปซื้ออาหารมาให้เด็กๆก่อนประมาณ5กิโลกว่าๆเนี่ยค่ะ ให้เด็กๆเขาได้กินก่อนนะคะกราบขอบพระคุณทุกความเมตตาด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูนุกเปลี่ยน ผ้าคลุมให้เด็กๆนะคะ เนี่ยค่ะเริ่มรื้อออกเมื่อวานนี้นะคะช่วง พอสายมาหน่อยก็แดดมันจะก็จะมาทางนี้นะคะแต่ก็มีผ้า แล้วมีผ้าใบที่พลิ้วๆอ่ะ กั้นลงมาปิดแดดให้เขาอีกทีนึงอยู่นะคะ แล้วก็รื้อออกนี่กว่าจะรื้อเสร็จนะคะเพราะว่าทำแน่นหนาแต่ว่าพลาสติกมันขาดมันกรอบมันขาดเพราะมันโดนแดดโดนฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมาดูตอนที่ทำเสร็จแล้ว จนประมาณ5 โมงเย็นค่ะ5 โมงเย็นทำเสร็จแล้ว ก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวต้องปิดตรงนี้อีกค่ะนี่ปิดตรงนี้อีก
น้องเปิด
เดี๋ยวมาดูช่วงเช้ากันค่ะ
น้องเปิดกินอาหารแล้วมาเล่นเหรอลูกมาเล่นกับเพื่อนๆนี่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 เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะนี่ <coughs> ข้างๆก็ ไม่มีขาดลุ่งลิ่งแล้วนะคะปิดแล้วค่ะ จำเป็นต้องปิดนะคะเพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่ฝนสาดนะคะเด็กๆอยู่ไม่ได้นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะยังเหลืออีกอยู่ ยังเหลือช่องตรงนี้ เดี๋ยวก็จะได้ทำเพราะว่า ไม่อยากให้ตาข่ายมันโดนน้ำค่ะมันจะเข้าสนิมมันเข้าสนิมค่ะเราต้องปิดด้านนี้ที่ฝนสาดเอาไว้นะคะ เด็กๆก็อยู่ในกรงนะคะ เปิดเอานี่มาเปิดมาเปิดมาเล่นเหรอลูกมานี่ขึ้นมานี่เอาเปิดขึ้น <coughs> เปิดมาเล่นค่ะ ดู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 มองกันมองกันมองกัน มองกันใหญ่เลย แล้วยังเห็นวิวอยู่นะคะจริงๆแล้วมันใสมากนะคะ พลาสติกที่คลุมเนี่ย <laughs> ด้านนี้ก็ฝนเหมือนกันค่ะ ทำไงได้นะคะก็ สภาพของบริเวณบ้านเรามันเป็นแบบนี้นะคะ ก็ต้องป้องกันให้เขานะคะ พี่เสือเอาพี่เสือดูเปิดดิเอาเปิด เปิด <laughs> เปิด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  เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวแม่ไปดูอีก ไปดูพี่ๆน้องๆข้างหลังก่อน แม่อย่ามาบังกล้องนะมาบังกล้องเด็กน้อยนอนแล้วอันนั้นนั่นบังกล้องหมดเลยใครครับ เจ้าสัวหล่อจังครับนอนแล้วเหรอลูก ใครครับ นะพี่ขาวนะพี่ขาวจะเดินมาแล้วพี่ขาวไปหาที่นอนไปลูกไปไป หาที่นอนก่อนหาที่นอนก่อนคุณแม่ไฟอาบแดดอยู่กรงนู่นนะ นอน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  นอนนอน อ่ะ นั่นค่ะเขาจะนอนแล้ว แม่ไม่เข้าไปอีกแม่เข้าไปละแม่เข้าไปทำความสะอาดให้ละ แม่จะไปซักผ้าก่อนนะ แดดนะ ไปอาบแดดนะลูกอาบแดดนะลูก
บริเวณหน้าบ้านค่ะ หลังจากที่ทำผ้าใบคลุมพลาสติกที่กรงให้เด็กๆเสร็จก็มาหาพวกหมาจรนะคะสองพี่น้อง เอาอาหารมาให้พวกเขากินเหมือนเดิมนะคะแล้วก็
นี่เป็นหมาลูกหมาอยู่ตลาด ตอนเย็นนะคะตลาดยามเย็น แถวบ้านนี่แหละค่ะ แต่วันนี้มีตลาดนัดคนก็เลยไม่มีตลาดไม่มาขายตรงนี้เพราะว่ามันมีตลาดนัด อีกที่หนึ่งหิวแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเอาอาหารมาให้นี่เตรียมอาหารมาให้อยู่ เตรียมอาหารมาให้อยู่จะกินไหมล่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะกินไหมนะคะ กินก่อนมันก็ต้องกินนะลูก หนูจะกินแต่พวกเนื้อพวกไก่มันก็ไม่มีใครให้กินนะ หนูกินอาหารเม็ดแล้วมีข้าวสวยด้วยนี่ฮะ กินนะมีบางตัวไม่กินเลยนะคะเขาเคยติดนิสัยกินพวกเนื้อไก่อะไรกับคนที่มาตลาดบางคนเขาก็ซื้อให้กินเงี้ยค่ะไก่ปิ้งอย่างเงี้ยค่ะ ไปกินก่อนลูกไปกินก่อนไป แต่ถ้าเขาหิวเขาต้องกินอยู่แล้วนะคะแม่จะไปแล้วนะไปก่อนนะไปกินนะลูกนะ